สวัสดีครับทุกคนผมช่างกิจนะครับใครที่คิดกำลังอยากจะผ่อนทองอยู่มาฟังทางนี้เลยนะวันนี้ช่างกิจจะพาทุกคนไปผ่อนทองกันแบบนี้นะเราไม่ต้องจ่ายเงินสักบาทเลยนะได้ทองมาก่อนแล้วค่อยผ่อนทีหลังนะไม่ต้องไปออมก่อนไม่ต้องไปจ่ายก่อนนะตัวนี้เป็นทองคำหนึ่งบาทนะเดี๋ยววันนี้ช่างกิจจะพาทุกคนไปขอสินเชื่อผ่อนทองกันว่าต้องทำอย่างไรถึงจะได้สินเชื่อแบบที่ช่างกิจไปขอมานี่นะครับเนี่ยเห็นไหมเป็นแบบนี้นะเดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปเป็นหนี้กันอีกนะ สำหรับใครที่ติดตามช่างกิจมาตั้งแต่เริ่มต้นๆนะก็จะรู้ว่าช่างกิจเคยพาทุกคนไปขอสินเชื่อนู่นนี่นั่นไปเป็นหนี้นะไปขอกู้เขานู่นนี่นั่นหลายอย่างนะวันนี้หนึ่งในนั้นก็คือการผ่อนทองนะทุกคนนะที่ช่างกิจใส่อยู่นี้เป็นทองคำแท้นะทุกคนเหมือนไหมช่างกิจใส่เหมือนไหมทุกคนเนี่ยใครไม่เชื่อทองคำแท้เนี่ยมีมีแก้วแถมให้ด้วยมีแก้วแถมให้ด้วยเป็นแก้วแบบนี้นะทุกคนอ่าเป็นแก้วแบบนี้ ใครที่คิดอยู่ว่าจะต้องทำยังไงนะจะต้องทำยังไงใครที่กำลังอยากจะผ่อนทองแบบช่างกิจอยู่ต้องบอกว่าช่างกิจไม่ได้เสียเงินสักบาทนะไม่ได้จ่ายก่อนสักบาทนะเรารับทองมาก่อนแล้วก็ค่อยผ่อนทีหลังนะตัวนี้จะมีขั้นตอนมีวิธีการอย่างไรนั้นจะนี้ช่างกิจจะเล่าแบบละเอียดเลยนะแล้วก็ใครที่อยากได้ต้องทำตามแบบที่ช่างกิจบอกนะเดี๋ยวทุกคนก็จะได้สินเชื่อผ่อนทองแบบที่ช่างกิจพาไปทำนี้นะครับสินเชื่อผ่อนทองต้องบอกว่าเป็นสินเชื่อของบริษัทเมืองไทยแคปิตอลนะหรือว่าเมืองไทยลิสซิ่งนะตัวนี้ ช่างกิจ ไปขอสินเชื่อนะเป็นสินเชื่อผ่อนทองนะจริงๆแล้ว เขาก็อนุมัติในวงเงินก็อยู่ที่ประมาณ สี่หมื่น บาทเราจะเลือกเอาอะไรก็ได้นะทุกคนเราจะเอาตู้เย็นเครื่องซักผ้าแอร์ทีวีต่างๆก็ได้นะภายในวงเงิน สี่หมื่น บาทนะแต่ช่างกิจอยากได้ทองช่างกิจก็เลยเอาทองใครอยากได้โทรศัพท์ก็สามารถเอาได้นะแต่ช่างกิจอยากได้ทองก็เลยเอาทองนะแต่ก่อนที่เราจะไปขอสินเชื่อตัวนี้ได้นะทุกคนเดี๋ยวช่างกิจจะพาย้อนกลับไปก่อน คนที่จะสามารถขอสินเชื่อตัวนี้ได้นะต้องเป็นลูกค้าเก่านะทุกคนลูกค้าเก่าลูกค้าเก่าคือยังไง ต้องเคยขอสินเชื่อกับเขาก่อนอ่าอย่างช่างกิจเคยทำคลิปไปก็คือพาทุกคนไปจำนำเล่มทะเบียนนะ ไปจำนำเล่มทะเบียนมอไซค์แล้วทีนี้ช่างกิจก็ใช้งวดเขาตรงมาตลอดนะมีประวัติลูกค้าที่ดีนะผ่านระยะเวลาไปสักประมาณหกเดือนแปดเดือนสิบเดือนต่างๆเราเป็นคนที่ประวัติดีใช่ไหมทุกคนทางบริษัทเมืองไทยแคปิตอลเขาก็จะเสนอสินเชื่อต่างๆให้เรานะว่าเราอยากได้สินเชื่อเพิ่มไหมเป็นสินเชื่อส่วนบุคคลหรือว่าสินเชื่อรถใหม่อยากได้ไหมก็สามารถไปขออนุมัติได้ข้อดีในการเป็นลูกค้าเก่าก็คือจะขออนุมัติง่ายนะเพราะว่าหนึ่งละเรามีประวัติการส่งที่ดีนะสถาบันการเงินหรือว่าไปกู้ที่ไหนก็แล้วแต่ ถ้ามีประวัติการส่งที่ดีประวัติการเงินที่ดีของเราเราจะสามารถขอได้ง่ายนะทุกคนอ่าขอได้ง่ายนะใครที่มีประวัติที่ไม่ดีก็อาจจะไม่ได้นะทุกคนตัวนี้ก็เป็นไปตามกฎเกณฑ์ของธรรมชาติของกฎหมายอยู่แล้วใช่ไหมเพื่อนแต่ช่างกิจเป็นคนที่ประวัติดีอ่าช่างกิจใช้ตรงตลอดแล้วก็มีปิดยอดนู่นนี่นั่นด้วยนะช่างกิจก็เลย วันนี้ ไปขอสินเชื่อผ่อนทองนะอ่าใครที่ผ่านเงื่อนไขที่ช่างกิจพูดมาเมื่อสักครู่แล้วสามารถไปขอได้นะครับตัวนี้วงเงินก็แล้วแต่ตัวบุคคลนะว่าจะมีวงเงินอยู่ที่เท่าไหร่นะช่างกิจตอนแรกๆช่างกิจก็ได้ห้าสิบตังค์นะแต่ช่างกิจไม่เอาก็เลยรอเอาหนึ่งบาทตอนนี้ก็ได้หนึ่งบาทนะ ก็เลยตัดสินใจเอาสินเชื่อตัวนี้ก็ขออนุมัติผ่านเรียบร้อยนะครับผ่านเรียบร้อยทีนี้จะพาไปดูว่ามีขั้นตอนวิธีการอย่างไรถึงจะได้ทองหนึ่งบาทมาใส่แบบช่างกิจนี้อ่า มาใส่แบบช่างกิจนี้ก็คือ เราผ่านเงื่อนไขตัวแรกที่ช่างกิจพูดไปแล้วใช่ไหมว่าเราเป็นลูกค้าที่ดีเราเป็นลูกค้าเก่าของเขาเราก็ไปที่สาขานะทุกคนไปที่สาขานะบอกว่าขอสินเชื่อผ่อนทองนะทางเจ้าหน้าที่เขาก็จะเช็คประวัติของเราว่าสามารถให้เราได้เท่าไหร่หนึ่งสลึงสองสลึงหรือว่าหนึ่งบาทนะ อ่าก็แล้วแต่บุคคลพอได้อนุมัติปุ๊บอย่างช่างกิจได้หนึ่งบาทใช่ไหมก็ ทำสัญญาตกลงเอานะ ตกลงเอา วิธีการซื้อหรือว่าวิธีการไปเอาทองก็ไม่ใช่ว่าเขาจะมีของเขาอยู่แล้วนะให้เราไปเลือกไม่ใช่นะทุกคนคืออย่างแรกเลยประวัติเราผ่านเขาอนุมัติในวงเงินที่ เท่าไหร่ก็แล้วแต่ส่วนแล้วแต่ตัวบุคคลใช่ไหมเพื่อนทีนี้ อย่างช่างกิจจะเอาหนึ่งบาทอ่าช่างกิจจะเอาหนึ่งบาททางพนักงานของเขาก็จะให้เราไปเลือกทองนะที่ร้านทองเลยนะที่ร้านทองต่างๆนะเราไปเลือกร้านไหนก็ได้ที่เราชอบนะลายต่างๆนะทีนี้ช่างกิจไปเลือกมาคือลายนี้ อ่าลายนี้ก็คืออยู่ร้านเขาขายตอนนี้รวมกำเนิดที่เท่าไหร่นะก็คือ สามหมื่นสามพัน บาท บริษัทเมืองไทยลิสซิ่งหรือว่าพนักงานเขาก็จะเอาเงิน สามหมื่นสามพัน บาทนี้ไปจ่ายร้านทองนะไปจ่ายร้านทองให้เราแล้วก็รับทองมาอ่ารับทองมาเสร็จปุ๊บ เราก็มาทำเอกสารอ่ากู้กันกับบริษัทเมืองไทยนะอ่ามาทำกับเมืองไทยก็จะมีรายละเอียดต่างๆไม่ว่าจะเป็นการเลือกค่างวดก็คือวงเงินที่เราจะกู้ก็คือเท่ากับตัวที่ราคาทองเลยนะที่เราไปซื้อหน้าร้านนะอย่างเช่นรวมกำเนิดทุกอย่างแล้วเนี่ยอยู่ที่ สามหมื่นสามพัน บาทนะทุกคนเขาก็จะเอายอดตัวนั้นมาเป็นยอดที่เรากู้นะแล้วก็จะมา คูณดอกเบี้ยแล้วก็มาหารเฉลี่ยว่าเราจะเอากี่เดือนนะอันนี้คือการผ่อนทอง แต่ผ่อนทองก็มีข้อเสียอยู่เหมือนกันนะทุกคนตัวผ่อนทองดอกเบี้ยจะค่อนข้างที่จะ สูงกว่าเป็นสินเชื่อส่วนบุคคลหรือว่าสินเชื่อจำนำเล่มนะตัวนี้ดอกเบี้ยจะสูงกว่าแต่ ที่ช่างกิจตัดสินใจเอาเพราะว่าอะไรนะเพราะว่าอะไรเพราะว่า หนึ่งละทองมันมีมูลค่ามันไม่ไม่เสียหายแน่นอนถ้าเรามีใส่สองถ้าเรามองถึงเรื่องดอกเบี้ยนะตัวนี้เมืองไทยลิสซิ่งเราสามารถ ปิดก่อนได้ลดดอกเบี้ยทั้งหมดนะตัวนี้ข้อดีนะยังช่างกิจไปกู้มาวันนี้ สามหมื่นสามพัน บาท ถ้าเดือนหน้าช่างกิจจะปิดทั้งหมดช่างกิจก็เสียดอกเพียงแค่สี่ร้อยกว่าบาทแค่นี้จบนะมันก็ไม่ได้แตกต่างจากที่เราเอาเงินเราไปซื้อนะทุกคนอ่าก็ไม่ได้แตกต่างมากนะถ้าเราปิดนะแต่ถ้าเรา ใช้งวดเขาไปตามลำดับที่เราเลือกเนี่ยเราก็อาจจะเสียดอกเบี้ยนะอย่างอ่าตัวนี้ช่างกิจพูดให้ฟังตรงๆเลยช่างกิจกู้อยู่ที่ สามหมื่นสามพัน บาทถ้าส่งครบนะทุกคนถ้าส่งครบสามสิบหกเดือนดอกเบี้ยจะอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน กว่าบาทอ่าเป็นดอกเบี้ยประมาณ เก้าพัน กว่าบาทเลยนะเงินกู้ สามหมื่นสามพัน บาทแต่ที่ช่างกิจเลือกเอานี้เพราะว่าช่างกิจมีแผนที่จะปิดในอนาคตไม่ไม่ไม่ใช้ให้ครบสามสิบหกหรอกว่าดอกเบี้ยมันสูงแต่เรื่องของดอกเบี้ยมันก็เป็นธรรมดาของกฎเกณฑ์การกู้เงินนะเราก็ต้องยอมเสียดอกเบี้ยของอ่าเขาให้เราก็ต้องยอมเสียดอกเบี้ยให้ทางบริษัทลิสซิ่งนะเพราะว่าเขาเอาเงินเขามาซื้อให้เราก่อนนะก็เป็นกลไกปกติทั่วไปไม่ซีเรียสแต่ เราก็สามารถปิดก่อนได้เพื่อเราจะ save ตัวดอกเบี้ยนี้ได้นะตอนนี้ช่างกิจก็ มีแผนที่จะปิดอยู่นะ สำหรับสินเชื่อผ่อนทองนะครับ ต้องบอกว่า ใครที่สนใจนะใครที่สนใจสินเชื่อต่างๆนะถ้าเรามีประวัติที่ดีนะทุกคนไม่ว่าที่ไหนก็แล้วแต่นะถ้าเรามีประวัติที่ดีเราส่งตรงส่งครบตลอดเนี่ยทุกอย่างมันจะง่ายไปหมดนะทุกคนแต่ถ้าเรา ไม่ส่งเนี่ยทุกอย่างมันก็จะกลับกันนะมันก็จะยากไปหมดนะตัวนี้เราก็ต้องรักษาเครดิตของเราด้วยนะครับทุกคนครับเราต้องรักษาเครดิตของเราเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในสถาบันการเงินนะครับเพราะว่าเขา ก็ มั่นใจเชื่อใจในตัวเราให้เรากู้ใช่ไหมเพื่อนนะให้เรากู้ทั้งที่เราไม่ได้มีอะไรไปค้ำประกันเลยเขาเขาก็ให้เรากู้ตั้ง สามหมื่นนะ ลองนึกดูว่าคุณเดินไปยืมเงินใคร สามหมื่น เขาจะให้คุณยืมหรือเปล่าอ่าแต่ช่างกิจเดินไปหาเมืองไทยลีสซิ่งขอเงิน สามหมื่น มาซื้อทองเขาให้ช่างกิจนะตัวนี้เราก็ต้องอมองเห็นในมุมมองในความแตกต่างด้วยนะทุกคนใครที่มีประวัติที่ดีใครที่รักษาประวัติที่ดีไว้เราก็จะได้การอนุมัติที่ง่ายนะทุกคนตัวนี้ก็ ฝากทุกคนหรือว่าเป็นมาตรฐานสากลอยู่แล้วเนาะสำหรับใครที่อยากได้สินเชื่อต่างๆนะครับวันนี้ช่างเกียรติก็พาทุกคนไปทำการผ่อนทองนะต้องบอกว่า ถ้าคิดจริงๆนะทุกคน ดีกว่าเราไปผ่อนทองแบบจ่ายไปก่อนแล้วครบค่อยไปเอาทองอันนั้นเราเสียเปรียบเขานะตัวนี้เราได้ทองมาก่อนแล้วเราค่อยผ่อนจ่ายนะถ้าเราไม่อยากปิดเราก็ผ่อนไปเรื่อยก็ได้ก็ไม่เสียหายทองมันก็มีมูลค่าเรื่องดอกเบี้ยกับเรื่องเงินต้นมันก็เป็นกลไกปกติของการกู้เงินอยู่แล้วอันนี้เราก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับใครที่อยากได้ทองนะมีรถใหม่ก็มีมีของอื่นๆก็สามารถขอได้นะครับสำหรับใครที่เป็นลูกค้าของเมืองไทยลิสซิ่งอยู่นะครับสำหรับวันนี้ก็พามาผ่อนทองนะทุกคนหวังว่าจะเป็นประโยชน์หรือจะเป็นความรู้เป็นแรงบันดาลใจให้หลายๆคนที่กำลังอยากจะผ่อนทองอยู่นะครับวันนี้ช่างกิจก็ไปจัดการมาให้แล้วนะไปแสดงเองเล่นเองนะอันนี้ช่างกิจ ไม่ต้องไปสืบหาใครนะช่างกิจพาไปทำเลย <laughs> จำนำเล่มช่างกิจก็พาไปทำเลยนะผ่อนทองช่างกิจก็พาไปทำเลย อันนี้เราไม่ต้องไปเรียนรู้จากใครนะ เรียนรู้จากตัวเองดีที่สุดนะครับสำหรับเรื่องของการผ่อนทองหรือว่ากู้เงินสินเชื่อต่างๆนะครับ วันนี้ก็พาทุกคนมาทำความรู้จักกับสินเชื่อผ่อนทองของเมืองไทยลิสซิ่งหรือเมืองไทยแคปิตอลอีกครั้งหนึ่งนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้เพื่อนไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับใครที่สนใจอยู่ก็สามารถติดต่อเมืองไทยได้นะครับ แต่ช่างกิจต้องบอกกันว่าเมืองไทยเขาไม่ได้สปอนเซอร์นะทุกคน ฝากให้ทุกคนบอกเมืองไทยสปอนเซอร์ช่างกิจด้วยนะครับอ่าช่างกิจเสียดอกเบี้ยเยอะแล้วนะ หลายสัญญาแล้วนะกับเมืองไทยลิสซิ่งนะครับเอาไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคน คลิปนี้ช่างกิจลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ